ความในใจสิ่งที่คนเดินเท้าอยากบอกคนขับขี่รถยนต์มอเตอร์ไซค์
ก็จะเป็นเรื่องข้ามทางม้าลายค่ะก็คือไม่ว่าจะมีสัญญาณไฟหรือว่าไม่มีก็ตามอ่ะถ้ามีคนที่กำลังจะข้ามทางม้าลายก็อยากให้แบบรถทุกคันนะคะไม่ว่าจะเป็นรถมอไซค์หรือว่ารถยนต์อ่ะหยุดก่อนเพราะว่าไม่งั้นมันก็จะเป็นอันตรายแล้วก็อีกเรื่องจะเป็นเรื่องโทรศัพท์มือถือก็คือแบบหลายๆครั้งอาจจะเห็นว่าแบบจะเปิดแบบดู map อาจจะเป็นแบบพี่ๆไรเดอร์ที่ต้องดูออเดอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากให้จอดข้างทางก่อนเพื่อความปลอดภัยค่ะไม่งั้นก็จะเป็นอันตรายทั้งเอ่อคนขับขี่แล้วก็เพื่อนร่วมถนนได้ค่ะ
ในที่ชุมชนนะครับ อย่างตลาดหรือหน้าโรงพยาบาลพวกนี้คนที่คนพลุกพล่านเยอะๆขับระมัดระวังนิดนึงนะครับอย่าเร็วเกินไปอันตรายกับคนเดินท้องถนนครับเพื่อความปลอดภัยของลูกหลานของพวกเราเนาะผมเองมีลูกก็อยากให้ระมัดระวังเหมือนกันเพราะว่าถ้าเกิดอะไรกับลูกผมผมก็คงรู้สึกไม่ดี
ก็อยากจะบอกรถมอเตอร์ไซค์ให้ขับชะลอช้าลงนะคะ เพราะว่าเวลาคนข้ามอ่ะเขาแบบอาจจะมองไม่เห็นก็ได้ค่ะ
ก็ไม่อยากให้มอเตอร์ไซค์อะค่ะ ขี่มาบนฟุตบาทนะคะ เพราะว่าคนเดินกันเยอะๆเนาะมันก็จะต้องระมัดระวังให้ดีกว่านี้ค่ะ
ตอนไฟแดงครับอย่าจอดตรงทางม้าลายเพราะว่ามันเดินข้ามถนนแบบยากตอนที่มาถึงตรงสี่แยกหรือใกล้ๆทางม้าลายครับขับช้าลงนิดนึงหรือว่าอย่าเพิ่งแซงกันเพราะว่าบางทีมันอาจจะยังมีคนที่ข้ามยังไม่ถึงหรือแบบคนอายุเยอะที่เขาเดินช้าอะไรอย่างเงี้ยครับก็อันเนี้ยมันเป็นตัวหลักที่เป็นอุบัติเหตุที่เจอเยอะเหมือนกันครับ
อยากให้ระวังเรื่องแอ่งน้ำนิดนึงบางทีขับมาด้วยความเร็วหรือว่าความเคยชินอะไรอย่างเงี้ยคิดว่าไม่โดนแต่จริงๆแล้วมันมันมีอาจจะมีโดนบ้างแฉลบไปโดนคนเดินข้างทางบ้าง
ก็นั่นแหละครับ ถนนหนทางเป็นของสาธารณะแบ่งกันใช้เห็นอกเห็นใจเพื่อนร่วมทาง ค่อยเป็นค่อยไปไม่ต้องรีบร้อน พวกเราคนเดินเท้าก็ต้องระมัดระวังดูสัญญาณไฟเดินข้ามถนนดีๆ มีมารยาทมีสะพานลอยก็ใช้กันด้วย สุดท้ายอาจจะมีกระทบกระทั่งกันบ้างก็ใจเย็นๆ ค่อยพูดค่อยจา แค่นี้ก็ลดปัญหาและลดอุบัติเหตุไปได้เยอะ แล้วใครมีความในใจอยากบอกอะไรคอมเมนต์กันมาได้เลย